ข้อควรระวังในการ ติดตั้งระบบทำความเย็นนะครับ หรือชุด condensing unit นะครับหรือคอยล์ร้อนนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ละท่านจะเรียกนะครับ มันมีข้อควรระวังอยู่เช่นกันนะครับนะ ถ้าเป็น แบบ compressor rack นะฮะหรือแบบรวมศูนย์นะครับมีชุดเดียวนะครับ ไอเนี่ยไม่ค่อยน่ากังวลนะครับ แต่ที่ได้รับความนิยม popular มากๆในในในช่วงยุคนี้เนี่ยก็คือการติดตั้งแบบ เอ่อ condensing unit แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแบบ แบบ หลายๆตัวนะครับแบบหลายๆตัว นะฮะ แบบหลายๆตัว ตรงเนี้ยน่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่า เมื่อมีหลายตัวเนี่ยนะครับแล้วถูกดีไซน์ออกแบบ มาให้วาง ในบริเวณที่รวมกัน นะครับ อยู่ที่ที่เดียวกันนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเป็นห้องเครื่องก็ได้ตำแหน่งของห้องเครื่องตำแหน่งที่วางคอยล์ร้อน condensing unit นะครับ มันมาอยู่รวมกันนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยชอบมีปัญหานะครับ ปัญหาแบบไหนนะฮะปัญหาก็คือว่า มันแย่งลมระบายความร้อนกันนะครับก็คือ วางเบียดกันเกินไปนะครับด้วยข้อจำกัดด้านพื้นที่ นะครับวางใกล้กันเกินไปนะครับวางซ้อนกันหลายหลายเครื่อง นะ พวกเนี้ยนะครับมันทำให้ลมระบายเนี่ยไม่พอนะครับมันเข้าไปไม่พอนะฮะ นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการออกแบบตั้งแต่ต้นเนี่ยเราต้องกำหนดห้องเครื่องนะครับ ตำแหน่งวางคอยล์ร้อนนะครับ ให้มัน มีการถ่ายเทอากาศได้ดี นะฮะ นะครับ นะฮะหน้าหลังซ้ายซ้ายขวาเนี่ยต้องเว้นระยะนะครับนะฮะ นะฮะ ในคู่มือพวกนี้มีบอกนะครับนะคู่มือการติดตั้งนี้มีบอกครบนะครับหรือถ้ามันไม่มีจริงนะครับก็ ประมาณการประเมินการเอาแบบคร่าวๆได้นะครับก็คือ หลังกำแพงด้านหลังเครื่องเนี่ยนะครับเป็นลม supply เครื่องเนี่ยนะลมเย็นเข้ามาระบายเนี่ยก็ให้มันห่างสัก สามสิบเซนสี่สิบเซนเข้าไว้เยอะๆเข้าไว้นะครับ นะ ด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านล่างด้านบนเนี่ย ที่มันจะชิดเบียดกับเครื่องอื่นนี่ก็ให้มัน ห่างออกไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าไม่มั่นใจก็ สามสิบสี่สิบ เซนเข้าไว้นะครับ นะ สังเกตได้เราจะเดินเข้าออกในการ เซอร์วิสบริการหลังการขายเนี่ยหรือว่าช่างไปตรวจสอบตรวจซ่อมไปล้างบำรุงรักษาอะไรต่างๆแต่เนี่ยมันเข้าออกง่ายเนี่ยลมก็เข้าออกง่ายเช่นกันนะครับ นะ นะฮะ ส่วนด้านหน้าลมร้อนที่เป่าออกไปเนี่ยนะครับ ก็ควรให้มีระยะห่างจากตัวหน้าพัดลมหน้าคอยร้อนเนี่ยออกไป ให้เยอะๆที่สุดนะเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าไม่ได้เลยจริงๆก็ขอสักเมตรห้าสิบสองเมตรไปนู่นนะ แต่ถ้าเยอะก็ ก็ต้องมีระยะที่มันมากพอสมควรไม่งั้นลมร้อนก็จะย้อนกลับมาระบายทำให้ทำให้ ตัว unit cooler หรือที่ห้องเย็นเนี่ยคอยเย็นที่ห้องเย็นมันไม่ไม่เกิดความเย็นหรือเย็นน้อยเย็นช้านะครับกินไฟเปลืองไฟ นะครับ เย็นน้อยเย็นช้าก็ทำให้สินค้าเสียหายนะครับกินไฟเปลืองไฟก็ทำให้ต้นทุนแพงขึ้น นะครับนะ นี่ก็ข้อควรระวังนะครับนะ นะฮะ นะ ThaiCamel เราก็ใส่ใจทุกขั้นตอนครับเรามีการ เขียนแบบนะครับ วาง ตัว condensing unit นะครับให้มัน สามารถที่กระจายลมร้อนได้นะครับ ระบายลมร้อนได้นะครับไม่เกิดลม short circuit นะถ้าทางศัพท์ ศัพท์วิศวกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าลม short circuit เราก็กระจายตัวเครื่องให้มันอยู่ห่างๆกันนะครับ ก็เริ่ม ก็เริ่มต้องออกแบบตั้งแต่ต้นนะครับเลือกตำแหน่งคอยร้อนนะครับ ให้ดีให้ให้เพียงพอด้วยนะครับ นะ ประเภทที่แบบว่าข้างหลัง มีระยะที่เพียงพอแต่ว่าแค่ครึ่งเดียวนะบางทีบางทีบางทีระยะที่ได้เนี่ยมันแค่ครึ่งบนไอ้ครึ่งล่างมันไปโดนเบียดเสาหรือเบียด พื้นโรงงานอะไรต่างๆมันกินเข้ามาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ นะ ก็อาจจะเป็นต้องย้ายที่หรือถ้าไม่ย้ายที่ก็ ต้องติดตัว blower พัดลมช่วยอันนี้วิธีแก้นะวิธีแก้แบบง่ายเลยก็คือมันต้องยอมเสียค่าไฟเพิ่มหน่อยในการที่จะต้องติด blower อัดลม supply ลมข้างนอกเนี่ยลมบริเวณที่มัน เป็นลม เย็นๆเนี่ยนะฮะ เข้ามาช่วยก็จะก็จะได้ก็จะสามารถที่จะ เป็นไปได้นะครับแก้ไขได้แต่ต้องเสียค่าไฟ แล้วก็เสียค่าพัดลมเพิ่มนะครับแล้วก็มีตัวต้องมา maintenance อีกอย่างหนึ่งก็คือพัดลม blower ที่จะอัดอากาศเข้ามานะครับ นะวิธีการเช็คก็ง่ายๆครับคือถ้า ถ้าเข้าไปแล้วรู้สึกว่าลมมันอดอบอ้าวอุดอู้อยู่ไม่ ไม่ว่าจะเป็นหลังเครื่องหน้าเครื่องเนี่ยอุณหภูมิเท่ากันเลยเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันก็แสดงว่าระบายไม่ออก นะครับนะ นะก็ต้องแก้ไขนะครับ นะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้ ด้านลม supply ที่อยู่อยู่หลังเครื่องเนี่ยนะ รู้สึกเย็น แต่ว่าด้านหน้าเครื่องเนี่ยรู้สึกร้อนนะแตกต่างกันห้า องศาขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ห้า เจ็ด องศาหรือสิบองศาขึ้นไปโอ้แสดงว่ามันระบายได้ดีอันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ แต่ในหลักของวิศวกรรมก็มีการ ใช้เทอร์โมมิเตอร์ไปวัดนะครับความแตกต่างหน้าหลังนะครับแล้วก็ใช้ ตัว flow meter นะครับไปวัดปริมาณลม พวกนี้ นะครับอืม นะอันนี้นี่ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะ ต้องระวังเนาะต้องระวังเพราะบางที พื้นที่โรงงานเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะครับนะ สุดท้ายก็เลยมองข้ามตำแหน่งของการวางเครื่อง นะแล้วทำให้ตำแหน่งวางเครื่องมันจำกัด แล้วก็ต้องเอา condensing unit คอยล์ร้อนเนี่ยไปเบียดกันอัดกันอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย นะฮะมันไม่เกิดผลดีนะครับมันมีแต่ผลเสียมันทำให้เครื่องสึกหรอเร็วค่าไฟสูง เย็นช้าหรือไม่เย็นเอาเลยก็ก็เป็นไปได้นะครับนะอันนี้ก็มาฝากไว้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเอา สิ่งดีๆสาระนะครับในเรื่องของการทำความเย็นมานำเสนอทุกท่านอีกนะครับ เรา ThaiCamel มืออาชีพในด้านห้องเย็นครับประสบการณ์ด้านห้องเย็นเราเนี่ย ตั้งแต่ generation แรกเนี่ยรวมๆแล้วก็ห้าสิบปีนะครับ นะฮะเพราะนั้นเรา ทำมาเยอะครับนะเรามีประสบการณ์เยอะนะครับ นะฮะ นะฮะเรามีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับในเรื่องของการติดตั้งห้องเย็น นะถ้าท่านใดผู้ประกอบการลูกค้าพี่ๆน้องๆท่านใดนะสนใจก็ติดต่อ ThaiCamel มาได้เลยนะครับนะฮะ นะ เรายินดีช่วยเหลือท่านนะเป็น partner ของท่านเป็นกัลยาณมิตรท่านนะครับ นะฮะทำให้ธุรกิจท่านเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้านะครับนะไม่ต้องมาพะวงกับเรื่องเครื่องทำความเย็นห้องเย็นรถห้องเย็นไม่ต้องมากังวลกังวลพวกนี้นะครับนะ นะครับ อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับนะสุขภาพแข็งแรงครับนะร่ำรวยเงินทองนะครับนะ ขอให้มีพลังทำงานทุกๆวันนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจ ภูมิภาค กันต่อไปนะครับวันนี้ komsan t แทนคำครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับ ThaiCamel นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ